ทำจมูกมาจี้ไฝได้ไหม จี้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลใดๆค่ะ เราไม่ได้จี้ลึกไปถึงซิลิโคนหรือว่าผิวหนังด้านล่างแต่อย่างใดค่ะ จี้ด้วยเครื่องเลเซอร์แบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนหัวเข็มเล็กๆค่ะ แล้วก็ปลายเนี่ยมีความร้อนนิดหน่อยค่ะ พอจี้เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็สะกิดออกแบบนี้ค่ะ หลุดทันทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฝเม็ดใหญ่แค่ไหน หรือถ้าเป็นขี้แมงวันนี่คือจี้ออกง่ายมากค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่มีเลือด ไม่เจ็บค่ะ จี้เสร็จหลุดออกไปเลยค่ะ พอจี้ออกมาแล้วก็เหมือนเป็นสิวเม็ดเล็กๆค่ะ ที่เพิ่งหลุดออก อาจจะเป็นรอยแดงๆนิดหน่อยตกสะเก็ดแค่ 2-3 วันค่ะ พอสะเก็ดหลุดปุ๊บค่ะ ไฝก็ออกไปเลยค่ะ แต่ถ้าถามว่าหลุดแล้วมันจะขึ้นใหม่ไหม อันนี้ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะขึ้นใหม่ได้นะคะ อันนี้ถ้าตามความเชื่อแล้วก็คือเรื่องของกรรมค่ะ อาจจะยังไม่ไปนะคะ ต้องมาจี้ซ้ำค่ะ แล้วก็ต้องทำบุญด้วยค่ะ หลังจี้ไฝเสร็จแล้ว เราจะมีแนะนำวิธีทำบุญ แล้วก็แก้อาถรรพ์ไฝด้วยค่ะ สนใจนัดจองคิวจิ้มลิงก์นี้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ